โอเคนะครับผมกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพจรายงานผลบอลทาง Facebook และ YouTube นะครับวันนี้ผมจะมารายงานผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 3 เมษายนรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่ 4 เมษายนให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพจ YouTube ของเราด้วยนะครับรายงานผลบอลนะจ๊ะ โอเคเรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลเจลีกกันก่อนเลยครับโยโกฮาม่ามารินอสครับเสมอกับโชนันเบเมเล่ไป1-1 เวกาเซนไดครับพ่ายกับวิเซอร์โคเบไป0-2 นาโกย่าแกมปัสเสมอกับ FC โตเกียวไป0-0 ฟุกุโอกะครับพ่ายกับคอนซาโดเรซัปโปโรไป1-2 ซานเฮเฟ่ฮิโรชิมาครับเสมอกับกัมบะโอซาก้าไป0-0อุระเรดไดมอนด์ครับเอาชนะทางด้านของคาชิมะแอตเลอร์ไป2-1โยโกฮาม่า FC ครับเสมอกับคาชิวะเรโซไป1-1และคาวาซากิฟอนตาเล่ครับเอาชนะทางด้านของโอริตะอิตีนิด้าไป2-0ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรีย อาอิตาลีนะครับเอซีมิลานเสมอกับซามโดเรียไป1-1เบเวนโตครับเสมอกับทางด้านปาม่าไป2-2กายาลี่ครับพ่ายกับทางด้านของเวโรนาไป0-2อาตาลันตาครับเอาชนะอูดิเนเซ่ไป3-2ซาซูโอโลครับเสมอกับโรม่าไป2-2นาโปลีครับเอาชนะโคโตเน่ไป4-3ลาซิโอเอาชนะทางด้านสเปเชียไป2-1เจนัวเสมอกับฟิออเรนติน่าไป1-1โตริโน่ครับเสมอกับทางด้านยูเวนตุสไป2-2และโบโลญญาครับพ่ายกับทางด้านอินเตอร์มิลานไป0-1ผลฟุตบอลลีกา 2 ของเยอรมันนะครับไฮเดนไฮม์ครับพ่ายกับทางด้านกอยเทอร์เฟิร์สไป0-1โวคุมครับเอาชนะทางด้านโฮเทนคิวไป2-1คาสคูครับพ่ายกับทางด้านออสนาบุกไป0-1ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับฮัดเดอร์ฟิลด์เสมอกับแบรนท์ฟอร์ดไป1-1ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเชลซีพลิกล็อกพ่ายกับเวสต์บรอมวิชนะครับไป2-5โดยนัดนี้นะครับเชลซีโดนใบแดงตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรกนะครับ ลีดยูไนเต็ดครับเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป2-1เลสเตอร์ซิตี้ครับพ่ายกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป0-2และอาร์เซนอลนะครับพ่ายคาบ้านต่อลิเวอร์พูลไป0-3ผลฟุตบอลลีกเอิงของฝรั่งเศสครับโมนาโกเอาชนะเม็ตไป4-0เปเชพลิกล็อกพ่ายลิวไป0-1ลองครับเสมอกับลียงไป1-1 1 ผลฟุตบอลลีกทูของอังกฤษนะครับเซาเอ็นครับพ่ายกับคาไลไป0-2 ผลฟุตบอลลีกา 1 โรมาเนียเฮอร์แมนสตัดครับเอาชนะทางด้านของอาร์เจนไป4-1 ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปนกานาดาครับพ่ายกับทางด้านบียาเรอัลไป0-3 เรอัลมาดริดครับเอาชนะเออิบาไป2-0 โอซาซูน่าเสมอกับทางด้านเคตาเฟ่ไป0-0 ผลฟุตบอลโฟร์ทูน่าลีกาของเช็กซิกมาโอโลมูครับพ่ายกับทางด้านปาดูสไป0-1 สโลวานลิเบเรตครับเสมอกับบานิตออตตาวาไป0-0 โอปาวาพ่ายกับทางด้านสโลวาโกไป1-2 และสปาร์ตาปาร์คถล่มเอาชนะเทปดิเซ่ไป7-2 ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปนโลโกเยสครับเอาชนะทางด้านเตเนเรเฟ่ไป1-0 คิโรนาครับเอาชนะทางด้านของปอนเฟลาดีนาไป3-1 คาเตลอนครับ เอาชนะทางด้านของเรียวโอเบโดไป1-0 ผลฟุตบอลลีกเดอร์ของฝรั่งเศสนะครับตูลูสครับเอาชนะทางด้านนองซี่ไป4-1 โซโซครับพ่ายกับปารีส FC ไป1-2 โรเดสเสมอกับแคมเบลไป2-2 เกนนอบอลฟูด38เสมอกับซานโตลูไป2-2 ทัวร์ครับเอาชนะเกงกองไป1-0 คู่ระหว่างดัตควิกกับอาเมียนคู่นี้เลื่อนการแข่งขันนะครับเคมอสฟูด63เสมอกับนีออไป0-0กองเสมอกับ PAU ไป1-1 และอายาซิโอครับเอาชนะด้านวาลองเซียนไป3-0 ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันโวบวกเอาชนะโคโลนไป1-0 ไมล์05เสมอกับอาร์มาเนียเบลูเฟลไป1-1 เอาส์บวกครับเอาชนะด้าน โฮเฟนไฮนะครับไป2-1 ดอร์ทมุนด์ครับพ่ายให้กับทางด้านแฟรงก์เฟิร์ตไป1-2 เลเวอร์คูเซ่นครับเอาชนะชาลเก้04ไป2-1 อาร์บีไลซิกพ่ายกับไบเยิร์นมิวนิกไป0-1 มิเชนกัมบักก็เอาชนะทางด้านของไฟบวกไป2-1 ผลฟุตบอลลีกา 2 ของเช็กนะครับ พาติโจฟนะครับพ่ายกับทางด้านของกราฟินวาซิมไป3-5 ฟุตบอลนะครับเสมอทางด้านของดูลาปาร์คไป2-2 บัสโก้ครับเอาชนะทางด้านวาสลอฟไป2-0 และสโลโวกครับพ่ายกับทางด้านของแคมดุสไป0-4 ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์นะครับวีวีเฟลโลพ่ายกับโกนิงเกนไป0-1 วิลเลมทเวพ่ายกับทางด้านเอซอักมาไป0-1 ทเวนเต้ครับพ่ายกับทางด้านวิเลน วิเทสอาเนมไป1-2 สปาร์ตารอตเตอร์ดัมครับเอาชนะทางด้านสโวไป3-2 ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาของโปรตุเกสลีโออาร์ฟครับพ่ายกับทางด้านกิบิเซนเต้ไป0-2 FC ปอร์โตครับเอาชนะทางด้านซานตาเคล่าไป2-1 ผลฟุตบอลโกปาเดเลของสเปนนะครับแอตเลติกบิลเบาพ่ายกับเรอัลโซซิดัดไป0-1 สำหรับโปรแกรมนะครับที่แข่งขันกันในค่ำคืนวันที่ 4 เมษายนนะครับก็จะมีฟุตบอลอีกหลากหลายมากมายเลยนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์ก่อนนะครับโดยคู่แรกนั้นจะแข่งเวลา 5:15 น.นะครับ เฟเยนูร์ดจะพบกับฟอร์ตูนครับแล้วก็คู่ถัดมาเวลา 1 ทุ่มครึ่ง PSV ไอโอเฟนจะพบกับเฮลิเคิล คู่ถัดมาก็ 1 ทุ่มครึ่งเช่นกันครับเดนฮาร์กจะพบกับอูทักแล้วก็อีก2คู่นะครับแข่งพร้อมกันนะครับเวลา 3 ทุ่ม 45 ฮิลวีนจะพบกับอาแจกอัมสเตอร์ดัมครับแล้วก็เอมเมนจะพบกับวาไวครับ แล้วก็จะมีโปรแกรมลีกเอิงของฝรั่งเศสครับโดยคู่แรกจะเตะเวลา 6 โมงเย็นครับอองเช่พบกับมงปริเย่โดยคู่นี้ beIN Sports 2ถ่ายทอดสด แล้วก็คู่ถัดมานะครับจะแข่งพร้อมกันนะครับอีก4คู่นะครับโดยแข่งเวลา 2 ทุ่ม แลงจะพบกับแลนครับน้องจะพบกับนีสโรลียงพบกับแบสและบอกโดพบกับสตาร์บู ส่วนคู่เวลา 4 ทุ่ม 5 นาทีมี1คู่ครับนีมจะพบกับแซงเอเตียนครับโดยคู่นี้ beIN Sports 2ถ่ายทอดสดคู่ถัดมาครับคู่ดึกสุดเวลาตี 2ครับโอลิมปิกมาร์เซย์พบกับดียงครับคู่นี้ก็ beIN Sports 2ถ่ายทอดสด แล้วก็จะมีโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับโดยคู่แรกแข่งเวลา 6 โมงเย็นนะครับเซาท์แฮมป์ตันจะพบกับเบิร์นลีย์ คู่ 2 ทุ่ม 5 นาทีครับนิวคาสเซิลพบสเปอร์ครับโดยคู่นี้ PPTV HD ถ่ายทอดสด คู่ 4 ทุ่มครึ่งนะครับแอสตันวิลล่าพบฟูลแลมและคู่ดึกสุดครับตี 1 ครึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบไบรตัน แล้วก็จะมีโปรแกรมลีกา 2 ของเยอรมันครับโดย ทุกคู่นั้นแข่งพร้อมกันหมดครับเวลา 6 โมงครึ่ง เลเกนสบวกจะพบกับ เอสเกเบียเอานะครับแล้วก็ซานเฮาเซนพบกับเวิร์กเบอร์เกอร์คิกเกอร์เนิร์นแบร์กพบกับพาเดอร์บอลดามสตัดพบดุยเซดอฟและฮันโนเวอร์ 96 พบกับทางด้านฮัมบูร์กครับ แล้วก็จะมีโปรแกรมลีกา 1 ของโรมาเนียครับโดยคู่แรกเตะเวลา 1 ทุ่มโบโตซานี่ครับพบกับวิโตรุสคอนสเตตาครับคู่ 3 ทุ่มครึ่ง UTAR นะครับพบกับเซฟซี่และคู่เที่ยงคืนครึ่งสเตโอบูคาเรสต์นะครับจะพบ ทางด้านของคาอีโอวา แล้วก็จะมีโปรแกรมฟอร์ทูน่าลีกาของ เช็กนะครับโดยคู่ 2 คู่แรกเตะเวลา 1 ทุ่ม มาลาเดนบาเลลอฟครับพบกับทางด้านของ FK ปิดลามนะครับแล้วก็ฟอร์เซฟนะครับพบกับคาวิน่าส่วนคู่ 3 ทุ่มครับวิตเตเรียพันเซนครับพบกับเดโมเคส คู่ 5 ทุ่มครึ่งครับสโลโจกาครับจะพบกับทางด้านสลาเวียปาร์คนะครับ แล้วก็จะมีโปรแกรมเซกุนด้าลีกาของสเปนนะครับ โดยคู่แรกแข่งเวลา 1 ทุ่ม สปอร์ติ้งคีกอนพบทางด้านของมิลันเดส คู่ 3 ทุ่มอาบาเซนเต้พบเอสบันยอน คู่ 5 ทุ่ม 15 มีอีก 2 คู่ครับ ลูโก้พบมาลาก้า และเลกาเนสจะพบกับทางด้านซาบาเดลครับ ส่วนคู่ดึกสุดครับเวลา 1:30 ครับ ลาพามัสครับจะพบกับมายองกา แล้วก็จะมีในฝั่งของลาลีกาสเปนนะครับ โดยคู่แรกเตะเวลา 1 ทุ่มอาราเบสพบกับเซลตาบิโก โดยคู่นี้บีอิงสปอร์ต 1 ถ่ายทอดสดครับ คู่ 3 ทุ่ม 15 เอลเช่พบเรอัลเบติสบีอิงสปอร์ต 1 ถ่ายทอดสด คู่ 5 ทุ่มครึ่งครับ การดิดจะพบกับบาเลนเซียบีอิงสปอร์ต 1 ถ่ายทอดสด และคู่ดึกสุดตี 2 ครับ เซบีย่าจะพบกับแอตเลติโกมาดริดครับบีอิงสปอร์ต 1 ถ่ายทอดสดเช่นกันครับ แล้วก็จะมีโปรแกรมบุนเดสลีกาของเยอรมันอีก 2 คู่นะครับ โดยคู่แรกเตะเวลา 2 ทุ่มครึ่ง สตุตการ์ดจะพบกับแวร์เดอร์เบเมนครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งแข่งเวลา 5 ทุ่มยูเนียนเบอร์ลินจะพบกับแฮร์ธ่าเบอร์ลิน แล้วก็มีโปรแกรมพรีเมียร์ลีกาของโปรตุเกสนะครับ โดยคู่แรกเตะเวลา 3 ทุ่มนะครับ เบลเนสครับจะพบกับบาวิสตานะครับ แล้วก็คู่ 5 ทุ่มครึ่งครับ วิกตอเรียกิเมไลครับพบกับทางด้านของตันเดล่า ส่วนคู่ดึกสุดตี 2นะครับ ฟามาริเขาจะพบกับปากอสเฟเรล่าครับ แล้วก็จะมีโปรแกรมลีกา 2 ของเช็กอีก 1 คู่ครับ โดยเตะเวลา 3 ทุ่มครึ่ง ลาเดตคาร์ลอฟครับจะพบกับวิตอเรียซิตคอฟครับ แล้วก็จะมีโปรแกรมเจลีกนะครับ โดยเตะเวลาเที่ยงตรงอยู่อีก 1 คู่ครับ ชิมิสุเอสพัทครับจะพบกับทางด้านของ โทกุชิมะนะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับ แล้วก็จะมีฟุตบอลอุ่นเครื่อง <coughs> อีก 2 คู่นะครับ โดย คู่แรกเตะเวลา 1 ทุ่มครับฮามสตัดพบกับนอตโคปิงครับ แล้วก็คู่ 2 ทุ่มครับ AIK ครับจะพบกับซุนสวายนั่นเองนะครับ โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 3 เมษายนรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่ 4 เมษายนให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับ วันนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากดูและชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe กดกระดิ่งเพจ YouTube ของเราด้วยนะครับ รายงานผลบอลนะจ๊ะ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ